ใครๆก็รู้จักคุณเอิ๊กพรหมพรแต่ว่าจะเป็นคุณเอิ๊กพรหมพรที่โด่งดังอยู่ทุกวันนี้โอ้โหเธอต้องผ่านอะไรมาบ้างวันนี้ได้รู้กันค่ะ
คุณเอิร์กเข้ามาเป็นผู้ประกาศข่าวได้ยังไงอะครับ
ก็คือถามคือเรามีความถนัดแฝงอยู่ลึกๆแต่ว่าไม่ถึงกับใฝ่ฝัน
ค่ะ
แต่ก็รู้แหละว่าเรามีความถนัดเนี่ยนะคะจนมาวันหนึ่งเรียนทำที่ธรรมศาสตร์ ตอนนั้นเทอมสุดท้ายของปีสุดท้าย พอดีไทยสกายเนี่ยมันเป็นตอนนั้นเป็นเคเบิลทีวีเขาเปิดรับสมัครแล้วเพื่อนเนี่ยไปสมัคร
ครับ
แล้วก็ชวนเราไปเป็นเพื่อน คือเพื่อนเนี่ยรู้ว่าเรามีแวว เพราะว่าเวลาเป็นพิธีกรที่คณะอะไรพวก farewell party เนี่ยเอิร์กใช่เอิร์กอะค่ะก็เพื่อนก็เลยชวนไปปรากฏเพื่อนไม่ได้เราได้
อ๋อก็คือเริ่มจากคณะก่อนเรา
แล้วลีลาล่ะครับพวกลีลาการประกาศเนี่ยมายังไงฮะ
เมื่อก่อนเวลาตอนอยู่ไทยสกายเนี่ยลีลาเป็นยังไง
อยาก
ไม่ค่ะ
คะ
ธรรมดาตอนอยู่ไทยสกายก็เป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรรายการ
ทั่วไป
ตอนนั้นประกาศข่าวอะไรฮะ
ก็เป็นรายการแบบรายการเครียด
พวกข่าว
ข่าวปกติทั่วไปข่าวทุกประเภทที่เอิร์กต้องอ่านนะคะ
ปกติ
มาเริ่มไต่โซฟาตอนไหนคะ
พูดเหมือนเป็นหมัดหรืออะไรสักอย่าง
เอามันเริ่ม
หรือตัวอะไรที่มันอยู่ใน
ไรฝุ่น
โซฟา ก็ตอนนั้นเป็นรายการข่าวบันเทิงสังคมบันเทิงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับมอบหมายจากทางผู้ใหญ่ว่าโอเค อยากทำรายการบันเทิงนะช่วงนี้ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นรายการบันเทิงที่มาผิดเวลานิดหน่อยตอนนั้น
ค่ะ
เราก็จะแบบตายคนจะว่าเราไหมเนี่ยว่ายีนี่มาทำไมแบบเหมือนมาขัดจังหวะ
ช่วง prime time
แต่จังหวะ
เขาเราก็ต้องเอาอะไรที่มันดูฮาเข้าไว้หน่อยดีกว่าขำๆน่าสนใจก็คิดกันกับโปรดิวเซอร์ค่ะ
ก็เลยเป็นเริ่มต้นจากตรงนี้
คุณเอิร์กผมเนี่ยเป็นพิธีกรรับเชิญ ZTV วันนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณเอิร์กช่วยสอนผมหน่อยผมนี่อยากเป็นจริงๆเลยพิธีกร
โอ้สบายมาก
คิดว่าถ้าอาชีพอื่นไม่สำเร็จแล้วเนี่ยจะมาเป็นพิธีกรนี่แหละครับอยากจะทำแบบคุณเอิร์กอยากจะมา
จะมาเป็นพิธีกร
ราย
กระแทกบ้าง
จะเป็นรายงานข่าวไม่ใช่ข่าวบันเทิงนะ
อยากจะอย่างนั้น
ค่ะ
รายงานสถานบันเทิง สอนให้ชูวิทย์เขาหน่อย
นั่งนี่ไหมคะ
ที่มานั่งนี่เลย
นี่แหละ ชอบอยู่แล้วเนี่ยอยากจะ
คือเวลาทำรายการเนี่ยมันต้องมีแบบว่ามีที่พอสมควรมีสเปซนิดนึง มันจะเป็นเรื่องของ ZTV วันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดู การแซดและแซบของเมนูเด็ดของพี่ท็อป ว่าจะมีเมนูเด็ดอะไรหุ่นถึงได้ดีดีขนาดนี้นะคะ
เมนูไม่เด็ดเท่าสเตย์ สเตย์เด็ดกว่า
สเตรักโลกประมาณอย่างนี้เราก็ต้องแบบคือเวลาตอนแรกก็เริ่มเปิดรายการมาก็นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน
นั่งดีๆก่อน
หุบก่อนค่ะหุบ
โอเค
นั่งหุบ โอเค
ก่อนนะ
แล้วก็มองกล้องสวัสดีค่ะ
ขนาด สวัสดีค่ะ
เราเรียบร้อยก่อนตอนเปิดให้เขาตายใจ
เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค
มีให้ใส่ใจนะ
ZTV บันเทิงวันนี้ ZTV บันเทิงวันนี้จะพาไปดูเมนูเด็ดของคุณท็อป
ZTV วันนี้จะพาไปดูเมนูเด็ดของคุณท็อป
หลังจากนั้นเริ่มสบายขึ้นนิดนึง เอ๊ะเมนูอะไรนะที่คุณท็อปถึงได้หุ่นดีขนาดนี้ครับ
เอ๊ะเมนูอะไรนะที่คุณ
ไม่กล้า
คุณท็อป
คุณท็อป
ได้หุ่นดีขนาดนี้
ถึงหุ่นดีขนาดนี้
อ๋อรู้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวพี่พูดนะ อ๋อรู้แล้วล่ะครับ เมนูเช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด
อ๋อรู้แล้วครับ เมนูเช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดพักฝัก แม่มันยากนะ โอ้โหเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมนูนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอีกเมนูหนึ่งอันนี้เป็นของหวานที่คุณท็อปชอบมากนะคะลองดูนะมีท่าด้วย
มีท่าด้วย
ส่วนของหวานก็มักจะเป็นกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียว หิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา
เก่งนะพูดได้
ส่วนเมนูอาหาร
ของหวาน
ของหวานกล้วยตานีหวีเหี่ยว
ปลายหวี
ปลายกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
เหลือหวีเดียว
เหลือหวีเดียว
หิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา
หิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา โอ้โห แม่ ร้องเลยนะเจอประโยคของหวานเนี่ย
เก่งเหมือนกันเก่งไหมล่ะพิธีกรรับเชิญ
เก่งมาก
ผมว่าขยับเขาออกมาหน่อยดีกว่านะ แจ็คจะไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว
บอกแล้ว
ไอ้เรื่องเหี่ยวเหี่ยวเนี่ย
อันนี้เขาเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของคุณเอิร์กไปแล้วนะลีลาการอ่านข่าว
มันยากเพราะว่าเราทั้งคำพูดทั้งลีลามันต้องประสานสัมพันธ์กันตรงนี้ค่ะ
เนอะเก่งจริงๆอะล่ะมาถึงแผ่นป้ายต่อไปเลยดีกว่า
FF ค่ะ
FF นะครับ อร่อยเข้มเต็มซองนะครับคำถามก็คือ นักข่าวจอมเวอร์
นี่แหละค่ะ ด้วยความที่เธอมีลีลาเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมคะที่เธอก็มีความโดดเด่น จนมีคนเข้าไปแซดกันเลยค่ะ ว่าเธอเป็นนักข่าวจอมเวอร์ ยังไงเนี่ยเอิร์กรู้สึกยังไง
ต้องบอกว่าเป็นเฉพาะกลุ่มเล็กๆ ในอินเทอร์เน็ตนะคะที่มาแซดแชทกันนะคะวันนี้เรามีตัวอย่างมาแต่ว่าเอาออกมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ความคิดเห็นที่ 403
เยอะมาก
เอิร์กพรหมพรเรียกร้องความสนใจอยากดังทำตัวเวอร์ ชอบทำตัวเองให้เป็นข่าว สร้างภาพเรียกร้องความสนใจที่ถูกด่ามากๆ นี่เป็นเพราะชอบทำตัวเวอร์บ่อยๆ จนเขาหมั่นไส้ปลอมีบอกความในใจ ไม่ได้อิจฉาเลย ทำตาอย่างนี้ไม่ได้อิจฉาเลย แต่หมั่นไส้ ผมรวยกว่าเยอะแน่
ว้าว
นี่ด่าเหมือนด่าผมเลยนะ
ทำไมคะ
เหมือนกันเลย โดนมรสุมแบบเดียวกันเลยเนี่ยต้องนั่งใกล้ๆ
อ๋อไม่เป็นไร
นี่อย่ามาหา
พี่หาทางเข้าใกล้เขาตลอด
ผมก็โดนเหมือนกัน
หัวอกเดียวกัน
เลยนะ
หัวอกเดียวกันนะ
เหรอคะ
หัวอกเดียวกัน
รุ่นพี่รุ่นน้อง
อย่าไป
นี่
เหมือนกันนะ
สนใจคุณชูวิทย์
อยากปรึกษานะแลกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะ
เคยได้เข้าไปอ่านไม่อ่านใช่ไหมคะ
ไม่ต้องปรึกษาเลย เพราะว่าเอิ๊กเชื่อว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ย มันจะได้ผลต่อเมื่อเราคิดมาก แต่ถ้าเราไม่เก็บมันมาคิดไม่แบบ
อืม
take it serious กับมัน
อืม
มันก็คือแค่แบบตัวหนังสือในกระดาษ เราต้องถือคติสุขนิยม
400 กว่า
เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำว่า เอ้ย เราไม่ได้ทำให้คนอื่นร้อน
อยากจะด่า
แล้วเคย
อยากจะด่าอะไรคะ
กลับ
อย่า
อ้าวอยากจะด่ากลับเนี่ย
ตอบโต้ไหมคะ เคยตอบโต้
ไม่เคยตอบโต้เลย
แล้วคุณชูวิทย์เคยตอบโต้บ้างไหมคะ
ผมนี่ทุกรูปแบบนะ
เหรอคะ
กระทู้มาคำด่ากลับไป3คำ
อ๋อ
ถ้ากระทู้ตอบมาอย่างนั้นผมเขียนด่ากลับไป4หน้านะ ไม่จริง
ไม่ใช่ พี่ชูวิทย์เราไม่ต้องทำอะไรนะ
เหนื่อยสิฮะ
แล้วจะมีคนที่เขารักเราเนี่ย
ใช่
เขาจะ
เขาแก้ให้
โอเค
แก้ให้เอง
เอง
ก็พี่ชูวิทย์เขา
แก้
เรียบร้อยเลยเราเฉยๆ
กลัวนะสิ
ใช่พี่ชู
เลยค่ะ
พี่ก็กลัวไม่คนแก้ให้อะสิ
วิทย์ฮะ
เข้าไปแก้เองจริงๆแล้วก็ไม่ได้เรียกเป็นความเวอร์หรอกจริงๆเป็นความตั้งใจมากกว่านะ
ไม่ใช่มีคนแก้
ใช่
เอามาถึงแผ่นป้ายต่อไปเลยค่ะ
ครับแผ่นป้ายที่3ครับคุณเอิร์ก
ชอบฟังเพลงนะเอา
ครับ
Sony Walkman ละกันค่ะ
Sony Walkman นะครับคำถามก็คือ คู่ควงทอมบอย
คู่ควงทอมบอยนะคะก็ด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เป็นเรื่องแซ่บได้ง่ายค่ะโดยเฉพาะเรื่องที่เธอเนี่ยมีคู่ควงเป็นหนุ่มทอมบอยค่ะ ต้องเรียกว่าหนุ่มทอมบอยเลยนะคะไปไหนติดตัวกันตลอดเลย
จริงหรือไม่จริงคะ
มันยังไงคะเอิร์ก
จะต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่ตัดผมสั้น แล้วก็ใส่กางเกง ชอบใส่กางเกงมากกว่ากระโปรง
อ่า
แล้วก็ไม่ชอบแต่งหน้าเนี่ย
อ่า อ่า
จะเรียกว่าทอมหมดทุกคนหรือเปล่าอันนี้เอิร์กไม่แน่ใจไม่เข้าใจในความหมายของคนทั่วไปแต่ว่าเอิร์กมีเพื่อนที่เป็นลักษณะแบบนี้เยอะมาก
อ่า อ่า อืม
ส่วนใหญ่งานที่ไปเนี่ยจะสนิทกัน แล้วก็คือคนที่รู้จักก็รู้จักเอิร์กด้วยรู้จักฝนด้วย
ก็เชิญ
อ๋อ
เราก็เหมือนกับว่าคือเขาก็ได้รับถูกเชิญอยู่แล้ว
ไปเป็น
แต่ถามว่าออกจากบ้านไปด้วยกันหรือเปล่าเปล่า
ค่ะ
เปล่า
แต่ว่าเรานัดกันว่าฝนจะไปกี่โมงโอเคเอิร์กจะไปถึงประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้วยกัน
อ่า
เป็นเพื่อน
ส่วนใหญ่เหมือนกับเป็นเพื่อนที่นัดมาเจอกัน
เป็นเพื่อนกันนะ
อย่างนี้ถามได้ไหม
ค่ะ
ว่ามีชายหนุ่มมาจีบบ้างไหม ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่อย่างเงี้ย
มีค่ะมีมาจีบไหมก็มีถึงแม้ว่าจะค่อนข้างหาน้อยหน่อยก็ตามแต่ก็พอมีค่ะพอมีแล้วก็
ผู้ชาย
ส่วนใหญ่เอิร์กว่าผู้ชายไทยเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงที่ดูมั่นใจแล้วดูภายนอกเหมือนจะเป็นคนแข็ง
ใช่ไหม
อืม
เป็นคนกล้าพูด
ใจแคบ
อืมใช่
ผู้ชายไทยอาจจะชอบผู้หญิงที่แลดูเป็นช้างเท้าหลังนิดๆหรือดูอ่อนหวานหน่อยๆเราอาจจะดูมั่นใจในตัวเองเกินไปในสายตาเขาเคยมีแฟนเลยนะคะมีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ต้องเลิกลากันไปด้วยความที่เวลาไปไหนด้วยกันแล้วคนมองเรา
อืมใช่ อ่า อืม อ่า อ่า
มากซะจนเขารู้สึกทำตัวไม่ถูก
โอ้คุณเอิร์กจะลองใหม่ไหมครับ
อันนี้เป็นคนที่ชอบ
อันนี้หมู่ในฝูงไม่ต้องกลัวเลย
อ่า ผมไม่ชอบฮะ
ฝูงชนนี่แหมก็ต้องอยู่ตลอดคุณชูวิทย์ชอบมาก
ชอบเลยครับ
คุณเอิร์กและคุณโอ๊คทั้งสองท่านไม่ได้เป็นแฟนกัน
อืม
เป็นแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นเอง
ใช่ใช
มาถึงแผ่น่ป้ายสุดท้ายค่ะอันนี้
ใช่ ค่ะ
สุดท้ายนี้น้องเอิร์ก
บังคับค่ะ
น้องเอิร์กไม่ต้องเลือกนะครับ เป็นป้ายบังคับครับ
อ๋อค่ะบังคับ
อันนี้เหมาะพวกเรามากเลยนะครับ คือ Max Skin นะครับคำถามก็คือ
ค่ะ
เมาส์เผาขน
โอ้
ชอบมากเลย
เมาเผาขนแบบนี้ก็จะต้องเชิญคนสนิทมากๆค่ะ
ค่ะ
ถึงจะเรียกว่าเผาขนจริงๆ ขอเสียงตบมือต้อนรับนะคะ คุณแอมสศิรัตน์ยุวเวศค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอมนะคะเชิญเลยค่ะ
เห็นหน้าเห็นทำไมถามว่าแอมนี่ตัวจริงๆของพี่เอิร์กเป็นยังไงบ้าง
พี่เอิร์กรักสวยรักงาม มากรักมากค่ะแบบ
เหรอฮะ
เขาเนี่ยชอบใส่อะไรเป็นเซตๆเป็นชุดๆก็เลยมีหลายเซตในกระเป๋านะคะ ก็เลยยกไปเลย <laughs> ต่อไปนี้คงเซตน้อยลงเขาแอบเซ็กซี่นิดนึง
มีความเซ็กซี่
ตัวเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าแอบเซ็กซี่นิดนึง
เขาเซ็กซี่ตอนไหนเนี่ย
ยังไง ถ่ายทอดออกมาจากอะไรคะ
คือด้วยความที่เขาเป็นภาพผู้ประกาศ อาจจะแต่งตัวเซ็กซี่ไม่มากไม่ได้นะคะเขาชอบใส่ชุดนอนเซ็กซี่
ไม่ได้
เป็นยังไง
แบบว่า
ยังไงอะ
บางๆลูกไม้ขนเขินอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบใส่
ขนเขิน
เป็นแบบขนขนนิดนึง
ดิฉันจะมีหลักฐานมายืนยัน
ไหนคุณท็อป
นี่ค่ะของคุณเอิร์กนะฮะ
ไม่ได้เมื่อกี้เขาหิ้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยก้องปิยะ
ไม่อยากเชื่อเลย
นี่อะไร
ตายแล้ว
โอ้โห
จริงเหรอ
นี่อะไรฮะ
กางเกงนอน
ไม่โดนเหรอ
โอ้โหชุดนอนเหรอคุณเอิร์ก
ใส่นอน
นี่ไป
นี่คุณใส่นอนจริงๆเหรอ โอ้ตายแล้วเซ็กซี่อย่างนี้เลยอะพี่ท็อป
ชุดนอนเซ็กซี่
เจอแล้ว
กันเหรอฮะ
เจอแล้วค่ะที่ว่าเป็นขนเนี่ย
อันนี้เด็ดมากเลยคุณก้องปิยะ
นี่เหมือนในหนังฝรั่งที่เราเคยดูนะ
ไหนคุณหน่อยลองใส่เลยสิ
พี่
สวมแขนนิดนึง
แล้วนอนยังไงอะพี่ชูไม่เคยเห็นแบบนี้ไหมคะ
นี่ผมไม่ค่อยเห็นนะ ไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวบอกนิดนึงชุดแบบนี้ไม่กล้าซื้อเมืองไทยเท่าไหร่
เดี๋ยวคน
เขารู้จักเราไงเขาก็จะ ใส่ไปให้ใครดูเนี่ยอะไรเงี้ยคือจะไปปฏิเสธเขาก็จะเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลย
เสร็จเขาบอกว่า
ส่วนใหญ่ถ้าไปก็ซื้อเองหรือฝากน้องซื้อค่ะ
ซื้อเสร็จเขาบอกรับแซ่หรือโซ่เนี่ย
น้องหนาพี่เอิร์ก
โอ้วันนี้เนี่ยเป็นพิธีกรแซ่บทีวีที่โชคดีนะได้ดูได้เยอะเลยเนี่ย
ชอบเลยบอกว่าอะไรนะที่บอกเฮ้ยกล้องค่าตรงค่าตัวพี่ไม่เอาแล้ว
พี่คุ้มละพี่คุ้มแล้วนอก จากเซ็กซี่เป็นคนรักสวยรักงามแล้วเนี่ยมีอะไรอีกคะแอม
เนี่ยเขาแอบติงตองนิดหน่อยนะคะ
ติงต้องยังไงครับ
แอบติงตองที่บ้านค่ะ เช่น เมื่อคืนนี้จะมารายการนี้เขาก็มาเล่าให้ฟังเขาก็ไปเลือกชุดเอาหนูอันนี้สวยไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องแสดงท่านิดนึงเขาก็จะไปยืนหน้ากระจก อันนี้เป็นประจำไม่ใช่แต่เมื่อคืนเขาก็จะแสดงหน้ากระจกก็แต่แดแต่แดแดแต่แดแดแล้วก็ให้น้องดูแต่แดแด จริง
เหรอแล้วเขาทำเสียงเพลงนี้ด้วยนะ
อุ้ยทำเฮิมเองเสร็จของดนตรีไม่ต้องครบเครื่องเอง
ไม่ใช่ มันต้องมีแบบว่า movement ไง จะได้รู้ว่าไอ้ที่เราใส่เนี่ยหันซ้ายหันขวามันหลุดมันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมพร้อม
ไม่แล้วมีท่าประจำต้องไหว้ไง ต้องไหว้เพื่อนสนิทเนี่ยจะรู้เวลาไปช้อปปิ้งซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋าอะไรยีนี่เวลาลองเสร็จต้องไหว้ ไม่รู้เพราะรู้สึกว่าถ้าไหว้มันเป็นท่าที่ต้องทำทุกวันอ่ะเจอคนนั้นคนนี้จะดูว่ามันถนัดไหมอย่างย่อแล้วรองเท้าหลวมไหมหลุดไหมอะไรเงี้ยกระเป๋าจะถือท่าไหนเอ๊ะไหว้แล้วจะถนัดถนัดไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนะอันนี้เอาจริงๆว่าเป็นเหมือนแบบชีวิตประจำวัน
ใช่
เจอใคร
เดินหมุนไปหมุนมาสวัสดีค่ะ
อ๋อหรือ
เปรี้ยวอันนี้ชอบ
บอกว่า
วันนี้นะคะเราได้คุยกับเอิร์ธเรารู้สึกว่าคือใครที่ว่าเธอเป็นนักข่าวจอมเวอร์อะไรเงี้ยจริง ๆ แล้วเป็นความตั้งใจของเธอมากกว่า เธอตั้งใจทุกอย่างเลยที่จะทำงานนะคะแม้กระทั่งการแต่งตัวหรืออะไรก็ตามเธอตั้งใจ เธออยากให้คนดูนั้นมีความสุขด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอิร์กมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
รวมถึงน้องแอมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เกียรติมาพูดคุยกับเรา และที่สำคัญพิธีกรรับเชิญของเราอีกท่านหนึ่งค่ะ
เป็นยังไงคะความรู้สึกในการมาทำพิธีกร ZTV กับเรา
นั่งกับใกล้ๆคุณเอิร์กแล้วมันตื่นเต้น
แล้วนั่งใกล้ๆผมไม่ตื่นเต้นเหรอ
สังเกตนะผมไม่ได้หันไปทางนี้เลย
เอาละค่ะวันนี้นะคะ คุณเอิร์กแล้วก็น้องแอมให้เกียรติกับรายการเรานะคะ ทาง ZTV นะคะก็มีชุดเครื่องนอนโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอนนะคะ มอบให้ด้วยค่ะ
ถูกใจแน่ๆค่ะ
แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ จากมิสลิลลี่นะครับ ที่สร้างสีสันให้กับรายการ ZTV ด้วยครับ ขอบคุณครับ
และแน่นอนนะคะสำหรับพิธีกรรับเชิญของเรานะคะ วันนี้เราก็มีดอกไม้สวยๆมอบให้ค่ะ
มอบให้คุณชูวิทย์นะคะ
เป็นการขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญของเรา
ให้คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายไหมคะ สุดท้ายเป็นพิธีกรปิดรายการสักนิดไหมคะ
ครับ ก็ดีครับพิธีกรวันนี้ผมมาเป็นชั่วคราวเท่านั้นนะครับ คุณท็อปคุณหน่อยคุณก้องและคุณเอิร์กก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่ได้มาฟังนะครับพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ